นายโนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์สประเทศไทยจำกัด นายสุภกรรัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ และนายโทรุอุดะ หัวหน้าวิศวกร ร่วมเปิดตัว All New Yaris Cross ยนตรกรรม เอส ยู วี Hybrid ใหม่ล่าสุด ผสมผสานการใช้งานแบบ Urban and Adventure พร้อมเปิดตัวศิลปินชื่อดัง บิวกิ้นพุทธิพงศ์และอิงค์วรันธรในฐานะพรีเซนเตอร์เพื่อเสริมภาพลักษณ์คนรุ่นใหม่ โดยรถ เอส ยู วี Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ จะตอบสนองความต้องการที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วของรถ เอส ยู วี ในประเทศไทย และช่วยในการบรรลุเป้าหมายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนอีกด้วย ที่สำคัญ รถรุ่นนี้ผลิตในประเทศไทย ภายใต้คุณภาพมาตรฐานระดับโลกของ Toyota ซึ่ง All New Yaris Cross มีดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นด้วย Solid and Dynamic Design และดีไซน์ภายในที่สะท้อนความสปอร์ต สไตล์พรีเมียม มาพร้อมฟังก์ชันที่ครบครัน มอบความสะดวกสบายสุดๆ ตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย ในส่วนของการขับขี่มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดที่ขับสนุกและประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ระบบความปลอดภัยล้ำสมัย Toyota Safety Sense ที่ทำให้มั่นใจได้สุดๆ สีภายนอกมีให้เลือกทั้งหมด หก สี พร้อมทางเลือกหลังคาสีดำ เฉพาะสีภายนอกบางสี ทาง Toyota มั่นใจเปิดตัว Yaris Cross วางเป้าขาย สองพัน คันต่อเดือน ช่วงแรกเตรียมผลิตไว้มากกว่า หกพัน คัน มีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อย พร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งจุดห้า ลิตร กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า อัตราสิ้นเปลือง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ขอราคาจำหน่าย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถึง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทุกสาขา